สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยฮานอยรวมให้นะคะฮานอยรวมวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง นะคะ วิ่งรูดหนึ่งกับสองนะคะ แอดฟันธงว่าเข้าค่ะ แอดฟันธงว่าเข้าชัวร์นะคะหวยหวยฮานอยค่ะ มีเก้าคู่เหมือนเดิมนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกของแอด หนึ่ง หก หนึ่ง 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 สอง สอง หก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก สาม หนึ่ง สาม สอง นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเน้นตัวที่แอดเน้นๆนะคะ มี หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม หก สาม หนึ่ง นะคะ เนี่ยเลขที่มาบ่อยนะคะเนี่ยห้ามตัดนะคะ ใครจะตามก็ตามนะคะ แอดฟันธงว่าเข้าค่ะ แต่แอดไม่รู้ว่าจะออกฮานอยอะไรค่ะ แต่สามหนึ่ง สามหนึ่ง สองหนึ่ง หนึ่งสองเนี่ย แอดว่า ต้องมาฮานอยพิเศษแน่นอนเลยค่ะเนี่ย เนี่ย ต้องมาฮานอยพิเศษแน่นอนเลยค่ะ เลขตัวเนี้ย นี่นะคะ แอดก็มี ไม่มีอะไรพูดเยอะนะคะ แอดขอฝากช่อง YouTube เก้าสิบเก้า เอ พี พารวยด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามในช่อง YouTube ให้แอดหน่อยนะคะ หรือช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เฮงรวยๆนะคะ ปังๆต่อค่ะ